ภายภาคหน้า
สามสี่สวัสดีครับ พบกับ HobbyReviews อีกแล้วนะครับพอดีเราไปเดินห้างมาแล้วเราเจอตัวนี้เขาบอกว่าเป็นตัวช่วยลดความร้อนนะครับ เป็นเหมือนพัดลมแขวนคอไว้นะครับ วันนี้เราจะออกไปข้างนอกก็เลยให้คุณปอนเป็นคนลองนะ วันนี้แดดเปรี้ยงมากเลย จะเป็นไงเดี๋ยวลองติดตามชมเลยครับ เอาแกะเลย หล่น คนชั่วทิ้งขยะ
ไอ้ภาพมันสั่นวะเนี่ย
นี่ อ๋อไม่เดี๋ยวเรานี่เดี๋ยวเราค่อยเก็บทิ้งนะฮะเราเป็นคนดี มีถ่านเปล่าอ่ะเขาบอกว่าต้องใส่ถ่านด้วยสองก้อน
อืม
นะลองดูก่อนนี่ดูมีชาติตระกูลมากกลับข้าง
ถูกแล้ว
มันต้องไม่มันต้องอีกข้างเนี่ย
อ้าวเหรอ
เออโคตรร้อนนะฮะวันนี้ เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อปูกินกัน ผมว่ามันต้องสั้นกว่านี้อ่ะลองเปิดดิ <laughs> ยัง เปิดดินั่นไม่ได้ใส่ถ่าน
ไม่มีถ่านบ้างนะโอเคนี่ใช้ถ่าน เอ เอ สองก้อนนะครับ
ไม่ต้องอธิบายใส่เลย
ใส่เลยนะ
อ่ะใส่ถ่านก่อนถ่านดันคนละแบบอีก
ไม่เป็นไร
ยี่ห้ออะไร magic cool นี่
โอ้
มึงดึงขึ้นไปสั้นๆเลยเออนี่ฮะลองใช้ดูทั้งวันนะว่าเป็นไง ตอนนี้เรามาซื้อปูกันนะครับ เป็นไงครับคุณปอน
ก็รู้สึกมีลมโกกอยู่ที่คาง
เสร็จแล้วเออตกลงมันเย็นไหมอ่ะ
เย็นไหมอ๋อมันมันมันมีลมอ่ะแต่มันสู้อากาศร้อนไม่ไหว
เปิดแรงดิ
ได้สุดแล้ว
อ๋อ ก็แปลว่าโดนต้มนะฮะให้ผ่านไหมครับให้
เอาสิบกะโหลกเอาไปสักหกแล้วกัน
พอใช้ได้อะแต่ถ้า
มันสู้มันสู้มันสู้แดดไม่ไหวแล้วแดดมันร้อนกว่า
ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปซื้อ เออ แต่พอใช้ได้พอใช้ได้มีพัดลม
เออก็แบบเผื่อ
ก็ถ้าชอบก็ไปซื้อ
เป็น
ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อ เอาเป็นว่าถ้าอยากดูอะไรแบบนี้อีกก็กดไลค์เข้ามาเยอะๆนะ แล้วก็อย่าลืม subscribe ช่องเราด้วยนะครับ
เดี๋ยวมีอะไรก็ติดตามชมแล้วกันครับเผื่อมีอะไรใหม่ๆมาอีก
ได้ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ตัวใหญ่กว่ามือ